สำหรับโอกาสนี้บรรดาท่านผิ้ยคาววจรทั้งหลาย <c oughs> ต่างพากันสมาทานประกรรมฐา,านสมาทานสินแล้วต่อไปขอให้ท่านทั้งหลายปรงใจเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันที่พระองค์จะทรงมรุลุอภิเศกสัมมาสมัมโพธิญาณ ในวันนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตามานนั่งอยู่ที่โคนโพเอาหลังหันหลังก็ไปทางต้นโพหันหน้าไปทางทิศตะวันออกทรงตั้งจิตอธิษฐานว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลือดลเลือเนื้อของเราจะเหือดแห้งไปก็ตามทีหรือว่าชีวิตตินซีจะตัดสายไปก็ตาม ถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี่กำลังใจอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้มีความหวังดีซึ่งะนิพันธ์จะต้องทำใจอย่างนี้ทุกขณะที่ปฏิบัตทิที่ทรงอารมณ์อยู่หมายความื่อขณะใดยังมีความรู้สึกอยู่ ขณะนั้นเราจะต้องใช้อารมณ์อย่างนี้เสมอจะไม่หวาดวัน่นพันพึงกับความตายที่ยังกำลังเกิดขึ้นกับเราถือว่าชีวิตเป็นภาวะปกติที่มันเกิดแล้วก็ต้องตายแต่ถ้าหากว่าเราจะตายกับความบริสุทธิ์เราจะพอใจมากฉะนั้นเสียงก็ดี เราว่าการอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดีจะพึ่งเกิดขึ้นในขณะที่เราคุมอารมณ์อยู่คําว่าคุมอารมณ์นี่ผมหมายความมาทั้งวันนับตั้งแต่ตื่นยันหลับจะต้องทรงอารมณ์อย่างนี้ไว้เป็นปกติเราจะไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์ใดๆทั้งหมดที่มันจะพึงเกิดขึ้น ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของอารมณ์เราก็ถือว่าเป็นกฎธรรมดาที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์จะต้องประสบอย่างนี้และการประสบกับความยากลำบากต่างๆในชีวิตไม่ใช่มีแต่เราคนที่เกิดมาแล้วตายไปแล้วทั้งหมดนับไม่ถ้วนเขาประสบมาแล้วเหมือนกันในปัจจุบันคนทุกคนในโลกก็ประสบเช่นนั้น ในเมื่อโลกมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้โลกเป็นทุกขรัังไม่มีอะไรจะทรงความสุขไว้ได้โลกเป็นอนาตาในที่สุดมันก็สลายตัวในว่าเมื่อสภาวะปกติของมันเป็นอย่างนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันถือว่าชีวิตของเรานี้ไม่กี่วันมันก็จะสิ้นสาก ร่างกายจะสลายไปเราจะไปจุดที่เราต้องการนั่นคือผลิพานและก็ทรงอารมณ์ระงับโลภความโลภราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลงไม่ยอมนึกถึงเรื่องต่างๆที่ผ่านมาแล้วและก็ไม่ยอมจะน,นึกถึงเรื่องต่างๆที่มันยังไม่มาถึง เราจะควบคุมกำลังใจของเราให้ดีที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดเยื่อเกียยนที่สุดในปัจจุบันคำว่าอารมณ์นี่มันมีปัจจุบันอย่างเดียวไม่มีอดีตไม่มีอนาคตความรู้สึกของเรามันมีคำว่าเดี๋ยวนี้เป็นปกติถ้าเดี๋ยวนี้เขเราดีเสร็จแล้วเวลาไหนที่มันจะชั่วมันไม่มี วันนี้ก็ขอพูดถึงสกิทาคามีมักด้านเรื่องอับโทสะและตัดโทสะจอเป็นการตัดแบบเบาๆเพราะว่าพระสกิทาคามียังไม่สามารถทำลายราคะหรือว่าโลภหรือโทสะหรือโมหะได้หมดเป็นได้เพียงว่ามีอารมณ์ดีกว่าพระโสดาบันหน่อย ที่ความรักในระหว่างเพศก็ดีความโลภอยากได้ทรัพย์สินโดยไม่ชอบทำก็ดีหรือว,ว่าโมหะความโกรธก็ดีโมหะความหลงก็ดีเป็นอาการบรรเทาลงไปมากดีกว่าพระโสดาบันพระโสดาบันความรักยังเต็มภาคภูมิแต่อยู่ในขอบเขตของศีล ความอยากรวยยังเต็มภาคภูมิแต่อยู่ในขอบเขตของศีลความโกรธยังมีอยู่เต็มภาคภูมิแต่อยู่ในขอบเขตของศีลความหลงสวยสดงดงามยังเต็มภาคภูมิแต่ว่าไม่ลืมความตายรักปณิธานเป็นอารมณ์เคารพในพระพุทธรธรรมประสงค์เป็นอันว่าประสงค์ดากับสิาตาขาพระพุทธเจ้ากล่าวว่าทรงอธิศิน มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลหนักหนักอยู่ในเรื่องของศีลนี่มันเป็นของไม่ยากแต่ว่าก่อนอื่นใดทั้งหมดขอย้ำว่าท่านทัน้งหลายอย่าลืมเวลานี้เราพูดกันทั้งหมดอนนาปานุสติกรรมฐานเรื่องลมให้ใจเข้าออกท่านอย่าเผลอ เพาเหลือลมให้ใจเข้าใ,ใจออกว่าไไรแสดงว่าเราเลวเมื่อน,นั้นหรือว่าอย่าทรงคำภาวนาและการพิจารณาใดๆก็ตามลืมลมให้ใจเข้าใ,ใจออกไม่ได้นี่จุดหนึ่งจิตเราถ้าอยากจกิเล็ดได้ดีอันดับแรกให้ทรงอารมณ์ฌานคือสมาธิให้มีอารมณ์สงบสงกัดที่สุด มีความกล้ามีความแข็งพอสมควรเมื่อจิตใจมีความเยือกเย็นดีแล้วคลายอารมณ์ลงมาพิจารณาขันห้าหนือว่าพิจารณาในด้านของอสุปกรรมฐานกายคตานุสติกรรมฐานเป็นการทำลายหรือว่าระงับหรือว่าลดกำลังของความรักในระหว่างเพศพิจารณาจาคานุสติกรรมฐาน เป็นการลดกำลังความโลภอย่างนี้ก็ได้ตอนนี้ไปเรามาพูดกันถึงความโกรธความโกรธความเพียรบาตนี่มันมีกับคนทุกคนที่เป็นปุถุชนผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลสหรือว่าระโสด,ดาบันและพระสิทาคามียังมีความโกรธ แต่ว่าความโกรธของพระอริยเจ้าไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยกับใครถ้ายังโกรธเดี้ยว่านกับเววียงโกรธทิ้งไปได้คนที่หนานแน่นไปได้วยกินเหล็กโกรธไม่จบวันนี้เรามาหาทางจบของความโกรธถึงแม้ว่ามันจะไม่ตายเลยเราก็จะพยายามตัดแข้งตัดขามันเสีย ให้มันแต่เกียดแต่กายไปไหนไม่ไหวมันจะพยายามค่อยๆหมดกําลังลงไปนี่มันมันเดินไม่ได้มันคลานไม่ได้วิธีตัดความโกรธที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนําแนะนําไว้เป็นสองแบบแบบที่หนึ่งก็คือใช้เมตตาพรหมรีหารแบบที่สองใช้กระสินสี สำหรับวันนี้ผมจะขอพูดแบบของกสินก่อนเกาพอกเกสินที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ระง,งับความโกรธหรือว่าทำลายความโกรธมีอยู่สี่อย่างคือกสินสีแดงกสินสีเขียวกสินสีเหลืองกสินสีขาวพอพูดถึงเกสินท่านอย่าทำตาโตหรือตกใจ เพราะว่ามีนักปฏิบัติมากเลยกันพอพูดถึงกระสินรู้สึกทําท่าทางใหญ่โตรู้สึกว่าเหมือนว่าเป็นของใหญ่ของหนักใช่จริงๆแต่ความจริงกรรมฐานเรื่องสี่สิบกองจะเป็นกระสินหรือไม่ใช่กระสินก็ตามเป็นของมีค่าเสมอกัน ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยผมเคยฝึกมาแล้วผมไม่เห็นมันแปลกอนุสติสิบก็ดีอสุปสิบก็ดีกสินสิบก็ดีอาหาเรปริกูต่สัญญาจะตุธาตุฐานสี่หรือว่าอารูปสี่อารูปก็มาจากขสินมันก็แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรวิเศษวิโสไปจากกันเป็นแต่เพียงว่ากระสินเป็นกรรมฐานหยาบสามารถจะทรงชานสีได้ทุกอย่างท่านั้นเองสร้างความเข้าใจตามนี้ไว้ด้วยนะครับอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเพราะจับกระสินเข้ามาก็สแสดงว่าฉั้นน่เก่งสิเต็มทีนั่นเป็นเป็นความเลวที่ให้อาภัยอะไรไม่ได้เลย เป็นคนมีแต่สัญญาแต่เป็นคนที่ไม่มีปัญญาวันนี้มาพูดกันถึงเรื่องศิลตัวอย่างก็คือพระลูกชายในช่างทองตามที่พูดมาฟังแล้วในด้านของพระสูตรท่านบวชกับพระสารีบุตรท่านเป็นคนมีโทสะจริตพระสารีบุตรให้อาสุภกรรมฐาน คิดว่าคนหนม่มคนสวยคนรวยย่อมหนักปินกามารมเมื่อให้กรรมฐานผิดผิดกับจริตไม่ตรงกันเรื่อการตีค่าสึกค่าสึกมาหน้าบ้านเราไปตีหลังบ้านค่าศึกมันก็ปลุนบ้านหมดสามสิบสามเดือนท่าน,นไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลได้ เมื่อออกภาษาภาษารีบุตรพาไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรเพื่อผู้ได้เจ้าจะได้ทรงตัดภาษารีบุตรคุลบุตรผู้มีความมีผู้มีศรัทธาที่แตถาคตไม่สามารถจะสอนนั้นไม่มีถ้าอย่างนั้นขอภาษารีบุตรกลับไปก่อนเมื่อภาษารีบุตรกลับไปแล้วองค์สมเด็จพระชินวนวรส ยังได้สมมอบกบสินอันหนึ่งที่เรียกว่าโลหิตกสินคือกสินสีนแดงโดยนิลมิตดอกบัวเป็นสีนแดงเพื่อวัวทองคำให้พระองค์นั้นไปนั่งที่กองทรายหน้าวิหารเอาดอกบัวปักจยู่บนกองทรายแล้วก็นั่งเพ่งมองจำวันนี้สีแดงสีแดงสีแดงเล็กในใจ พร้อมกันนั้นเ็เหอนจะกำหนดรูดลมหายใจเข้าออกไปด้วยพอลืมตาขึ้นมาใหม่ถ้ากำมองจับสีแดงเมื่อสีมันพร่าไปใจจำไม่ถนัดลืมตามาดูใหม่แล้วก็หลับตาเน็กเื่องสีแดงเมื่อเดี๋ยวเดียว,ยวสีแดงก็คลายตัวจางลงทีละน้อยละน้อยกลายเป็นสีเหลืองจากสีเหลืองเป็นสีขาว จากเป็นสีขาวเป็นประกายเหมือนแก้วเป็นแก้วใสาก่อนจากแก้วใสาเป็นประกายคล้ายๆแก้วทอแสงจากพระอาทิตย์ตอนนี้สนแสดงว่าจิตของท่านเป็นผู้ทรงฌานเข้าถึงฌานสี่ตอนนั้นองค์สมเด็จพระมหาหมุนีทรงพิจรนานรณาดูว่าโองหนอ พระองค์นี้ถ้าเราไม่ช่วยเวลานี้เธอได้ฌานสี่แล้วถ้าเราไม่ช่วยเธอจะบรรลุมรรคผลเป็นอรหันต์ได้หรือไม่สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงทราบโดยอำนาจพระพุทธญาณว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลได้เวลาที่เธอหลับตาอยู่อย่างนั้น สมเด็จพระจอมไตรเจ้าได้ท่รงนรมิตดอกบัวที่มีสีสดใสให้กลายเป็นสีเศร้าหมองเมื่อนั่นทั่วท่านนั่งภาพเพ่งภาพของกสินคือสีแดงที่เป็นใบกายพอกำลังใจก็ลืมตาม,มันดูดอกบัวเห็นดอกบัวเศร้าหมองคิดในใจว่าโอ๋หนอดอกบัวนี่เมื่อกี้นี่ผ่องใส เวลานี้มันเศร้าหมองไปเสียแล้วหรือก็หลับตานึกว่าโอ้ร่างกายของเราก็เป็นอย่างนั้นมันผ่องใสแต่มาถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวเท่าน,นั้นการเวลาล่วงไปร่างกายเราก็เศร้าหมองแบบนี้เธอก็พิจารณาแบบนี้ต่อมาองค์สมเด็จพระจินาสีก็สรงเดลมิดให้กลีบัวหล่นลงเธอพิจารณาภาพเกสินด้วย แล้วก็ใช้อารมณ์ใจพิจารณาถึงกําลังของร่างกายด้วยว่ามันมีความไม่เที่ยงมันมีความสุดโรมเป็นธรรมดาลืมตาไมาท่ทีตายจริงกลีบนัวหล่นเสียหมดแล้วเหลือแต่ฝักเกสอนก็ไม่มีเลอเท่กากันเธอก็หลับตาลงไปคิดว่าร่างกายตัวนี้สุดโรมลงไปลงไปเช้นเดียวกระดกบัวเศร้า,าหมอง แต่ในที่สุดกรีบก็ร่วงลงเหมือนกับคนแก่ที่มีร่างกายค้อมไปขนาดหลังงอผันหูก็ฝาตาก็ฟางผมก็งอฟันก็หักนั้งก็เหีียวยน่นทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายที่เห็นว่าเป็นของดีของสดใสมันไม่มีแล้วสำหรับคนแก่ชีวิตร่างกายของเรามันเป็นอย่างนี้ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งไม่มีอะไรเป็นสรณะนะ แล้วก็ลืมตามาดูอีกทีตอนนี้องค์สมเด็พจพระชินาสีทรงนิรมิตให้การบัวหักดอกบัวหล่นผลปีไปหมดเธอเห็นภาพที่องค์สมเด็จพระบรมโสาธคตทรงนิรมิตดอกบ,บัวอย่างนั้นก็มาเนคถึงกายเพราะร่างกายนอกจากแก่ไม่ช้ามันก็ตายเมื่อเธอพิจารณาไปก็คิดว่าร่างกายไม่มีความหมายสําหรับเรา ดอกบัวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทพธเจ้าสมประทานเป็นดอกบัวทองคําเป็นภาชนะที่มีความแข็งในไม่ช้ามันก็สลายตัวได้ฉันใดร่างกายของเราก็มีสภาพฉันนั้นฉะนั้นเราจะไม่ติดในร่างกายนี้ต่อไปท่านก็ทําใจให้มาร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเรา คือไม่สนใจในร่างกายร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างเมื่อสภาพมันเป็นอย่างนี้ทําจิตของท่านนี้จับภาพกับสินกับพิจนารณาร่างกายควบกันไม่ช้าไม่นานท่าน,นก็ได้ได้สมเด็จอนาตผลพร้อมไปด้วยบริสัมพิทายานนี่สําหรับตัวอย่างในการเจริญพปะกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็เป็นพระอรหันต์ได้ถ้าทําเป็น สำหรับท่านนนั้หลายชอบสีอะไรสีแดงหรือว่าสีเขียวหรือว่าสีเหลืองหรือว่าสีขาวจะทำกองไหนไมันก็มีสภาพเหมือนกันกาสินไม่มีอะไรยากเป็นของง,ง่ายๆเป็นกรรมฐานหยากชอบกองไหนชอบสีอะไรเพ่งสีนั้น นวก็ทําตัวอย่างอย่างพระในช่างทองหลับตาไปก็น,นึกถึงภาพสีอะไรนึกถึงสีนั้นนึกถึงชื่อสีนั้นจนกระทั่งสีนั้นทรงตัวไม่ต้องลืมตามาดูใหม่จะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่นึกขึ้นมาอมาไรเห็นภาพนั้นติดตาทันทีอย่างนี้เรียกว่าอกหานิมิตเบื้องตน แต่สีนั่นคือคลายจากสีเดิมจากเหลืองจากแดงจากเขียวมาเป็นเหลืองอ่อนๆจนทั้งเป็นสีขาวยังต้องเป็นประกายแท่งทึบทำมันเป็นสีขาวแท่งทึบใหญ่จะบังคับให้อยู่สูงก็ได้อยู่ต่ำก็ได้บังคับให้เล็กก็ได้บังคับให้ใหญ่ก็ได้ยานี้เชื่อว่าจะเข้าถึงอุปจารสมาธิเต็มภาคภูมิ ถ้าสีนั้นกลายเป็นประกายพลึกสีกสินนี่เหมือนกันจะเป็นกสิน,นกองไหนก็มก็เหมือนกันทําไปแล้วสีต้องเป็นประกายพลึกหมดถ้าเป็นเบระกายพลึกเส้นแดงวิจิตเข้าทิ้งชาขนขณะที่เพ่งสีเส,ส,ส,ส้นกระเสีกสินที่เป็นประกายพลึกนั้นแต่ประปรกฏว่าไม่รู้ให้ใจหรือเปล่ามีสภาพผลไม่ให้ใจใจสว่างโพล จิตไม่รับสัมผัสภายนอกหูไม่ได้ินเสียงยุงจะกินลิ้นจะกัดไม่รู้แต่ความจริงพระเจริญกรรมฐา,านใะนยงไม่กินลิ้นไม่กัดถ้าจิตเป็นชานใะนยงดิ้นไม่ทำไม่ทำแน่ท่านก็ควรจะพิสูจน์ดูแล้วต่อไปเวลากลางวันกลางคืนก็ตามถ้าท่านไปทางไหนจิตของท่านไม่ทิ้งอุปจารสมาธิหรือปฐมฌาน หรือว่าทุติยชาญชาญี่สองยุงมันไม่ชอบยุงไม่ชอบกัดยุงมันเกลยียดคนใจดีเป็นนั้นว่าเป็นเครื่องไปสู่จิตของตนในเมื่อจิตเข้าถึงสทรงจิตจับไฟกายพึกสว่างสวายใจลุกโลอใจสว่างพลอ แล้วก็มีอารมณ์คล้ายกับไม่รู้สึกว่าให้ใจนั่นคือฌานสี่ถ้าทรงอยู่ได้อย่างนี้ก็ดีทำไม่ได้ไม่ถึงนึกถึงสีได้ก็ใช้ได้แล้วก็ใช้จิตใจพิจารณาไปถึงกันหา้าตามที่กล่าวมาแล้วในเรื่องของพระช่างทองเรื่องเบโสดาศีทาคานาคาไม่มีความหมายกลายเป็นพราละหันไป ว่าตอนนี้เราพูดกันถึงสกิทาคามีผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละพระองค์ไหนที่จะทรงจิตหรือคนใดจะทรงจิตเป็นประโซดาสกิทาคานาคารหันไล่เบียไปตามนี้ไม่มีในประวัติศาสตร์เป็นได้เพียงว,ว่าท่านทรงประโซดาแล้วบานท่านก็เป็นนาคามีเลยบานท่านก็เป็นอรหัเนเป็น,นาาเลยแต่ไหนๆพูดกันถึงพระ สกิทาคามีก็พูดเป็นสักสักหน่อยเวลาที่เราจับกระสินสีก่กองกองใดกองหนึ่งเือสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาวถ้ารมจิตของเราไปสมาธิทธออุปจาระสมาธิกำลังความโกรธมันก็ลดถ้าจิตเข้าทิ้งชานความโกรธมันก็คลานต้มเตียมต้มเตียมไม่มีกำลัง เพราะฌานมีกำลังใหญ่ทำลายกำลังความโกรธได้ดีแต่ถ้าว่าไม่สามารถจะฆ่าให้ตายดังนั้นในเมื่อจิตของเราจับฌานในกระสินส่วนใดส่วนหนึ่งแล้สมาธิส่วนหนังได้ส่วนหนึ่งได้เราก็ไปจับสกาญาทิฐิเข้ามาพิจารณาควบคู่กันไปขณะที่เพ่งถึงภาพกระสินจงยาใช้ สกายยทิฐิเอามาควบมันจะโย่จับกระสินให้มันทรงตัวเจ้าสีดาตามเดิมก็ตามสีกลาไก็ตามสีพ่ะกายพื้นก็ตามสํา,า,สรา,ราสหรับสมาธิได้แค่ไหนพอใจแค่นั้นอย่าทําจิตให้มันวุว่นวายในเมื่อ ท่านนั้นหลายทรงอารมณ์ได้อย่างนี้แล้วเมื่อจิตสบายตามปกติเป็นที่พอใจคลายอารมณ์มันิดหนึ่งคิดพิจารณาซึ่งขันห้ากับภาพกสินเมื่อเราพิจารณาขันห้าภาพกระสินก็หายจึงเอาขันห้ากับกสินเข้ามาปรากอบกันนั่นก็คือนึกว่าภาพกสินนี่ เดิมทีเป็นสีแดงผมว่าสีเดียวนะกี่สีก็เหมือนกันพูดสีเวลาถ้าต,ต่อมาก็กลายเป็นสีเหลืองเหลืองอ่อนๆเอแ,แดงก็ค่อยจางแล้วก,กลายเป็นเหลืองเข้มเข้มแล้วก็อ่อนๆแล้วก็ขาวขาวก็แล้วก็ใสแต่พอเราเขายับใจนิดเดียวภาพกสัสิงก็หายไป ภาพกระสินกับร่างกายของเราก็มีสภาพเหมือนกันภาพกระสินที่กลายสีได้สแสดงว่าภาพกระสินนั้นเป็นของไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงสีมันจะต้องปรากฏตามเดิมเหมือนกับร่างกายของเราที่มันมีความไม่เที่ยงมันสุดมันโซม,มันเปลี่ยนมันแปลงไปได้ตามปกติ นี่มาตอนหลังที่เราทิ้งภาพกระสินภาพกระสินหายไปเรามาเทียบกับร่างกายของเรามันก็มีสภาพเช่นเดียวกันเพ่าร่างกายของเรานี้ในที่สุดมันก็สลายตัวแบบเดียวกับภาพกระสินฉะนั้นเราจะไปสนใจเรื่องโทสะความโกรธเพื่อประโยชน์อะไรเราโกรธเขามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ เพราะอะไรเพราะว่าคนโกรธไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์อย่างเดียวเราโกรธเขาเพื่ออะไรเขาทําไม่ชอบใจเราเราอยากจะฆ่าเขาแต่ถ้าเราไม่ฆ่าเขาเขาจะตายหรือไม่ตายเขาก็ตายถ้าเราอยากจะประทุศรายเขาให้มีความเจ็บช้ำทางกาย เราก็คิดว่าถ้าเราไม่ประทุษร้ายเขาร่างกายเขาจะโทรมหรือไม่โทมทำไมเขาโทมและแย่ทำ้ายเขาทำไมเป็นอันมาโทษแ่งความประโยชน์แทงความโกรธมันไม่มีคนโกรธทำลายชีวิตร่างกายขาองตนเองทำลายปัญญาขาองตนเองยิ่งโกรธมากเท่าไหร่กินไม่ได้นอนไม่ดับร่างกายก็สุดโทมจิตใจก็มีความวุ่นวาย มันก็มีแต่ความเร่าร้อนตามที่พระพุทธเจ้าทรนตัดว่าโทสักขีไฟก็โทสักมันมาเผาผลาญร่างกายให้พินาศไปใจก็ไม่เป็นสุขกายก็ไม่เป็นสุขโกรธเขาทําไมโกรธเขามันดีตรงไหนคนที่โกรธคนได้ก็คือคนบ้าถ้าเราโกรธคนอื่นมาเมื่อไรแล้วนึกไว้ในใจว่าน,นี่เรามันบ้าพอตัว มากมากสิ่งความโกรธมันไม่ได้มีประโยชน์คนมันตายด้วยกันทั้งหมดทําไมจะต้องโกรธคนที่เกิดมาในโลกนี้ก็มีกิเลสคนที่มีกิเลสจิตมันเศร้าหมองจิตมันมึดมีแต่ความโง่เพราะเขาโง่เขายืงนสร้างอารมณ์ที่ไม่ชอบใจให้ใจเราให้เกิดในเมื่อเขาทำลายก็ความดีของเขาเราทำไมต้องทำลายความดีของเราด้วย เขาอยากเจะเลวก็ปล่อยเขาเลวไปแต่คนเดียวเราไม่ยอมเลวด้วยใครอยากประกาศเป็นศัตรูก็ให้เขาประกาศแตู่้เดียวเราไม่ประกาศตนเป็นศัตรูกับเขาใจเราก็เป็นสุขอันนี้จิตเป็นสุขด้วยอำนาจของกำลังฌานต่อมาจิตจะเป็นสุขใหญ่ว่าร่างกายของเราคนเราคนดีของเขาก็ดีขอาศัต์ท้งหลายคนดีวัตถุอื่นใดก็ดี ไม่เป็นที่น่าชื่นชมสำหรับเราเพราะหนึ่งมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้สองทรงอยู่ก็กประกอบไปด้วยความทุกข์สามในที่สุดมันก็สลายตัวสภาวะมันเป็นอย่างนี้ทำไมเรายังจะถือรักในร่างกายของเขาเราจะถือโลภอยากได้ทรัพย์สินของเขา เราจะถือโกรธเพื่อกระกาธเจ้ต้องการประหัสประหารเขาแล้วมันมีประโยชน์อะไรเราจะอยู่ไปกี่วันไม่ชาเราก็สันตายดีไม่ดีเราอาจจะตายเดี๋ยวนี้เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าความโกรธคิดปทุสร้ายจะไม่มีสําหรับเราใครเขาจะทํำยังไงก็ช่างเขาใช้กถาภาวน,นาไว้บทหนึง่ง ใครเขาชมว่าเราดีแล้วก็ล้วก็ช่างมันเจ้านี่จะมาหลอกใช้ใครเขาว่าเราชั่วแล้วก็ถือว่าช่างมันที่ว่าความดีหรือความชั่วมันโยที่เราเท่านั้นเราจะดิ้นดดนยังเกินไปเมื่อเราลังับใจได้อย่างนี้สนแสดงว่าอารมณ์แห่งพระสกิธาคามีของท่านเข้ามาอีกขั้นหนึ่งคือรังับความโกรธให้มีกําลังน้อย แต่ว่าเรื่องราวของการระงับความโกรธที่ยังไม่หมดจะพูดต่อไปจัดอีกิจหนึ่งก็คือพหมีหารสี่แต่ถ้าว่าเวลานี้โดยเวลามันหมดซะแล้วนี่ท่านผมเข้าใจว่าคำที่บายเพียงเท่านี้ก็สามารถจะทำให้ท่านหลายผู้ทรงความดีคนดีนะจะจำได้และก็คนดีจะปฏิบัติได้ แต่คนที่ปฏิบัติไม่ได้จะ่าคุยนะฟังให้ผมฟังราเป็นคนดีว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเลวประสาทิลชันเพราะของแค่นี้ทํากันไม่ได้จะทําอะไรได้เอาละต่อนี้ไปพระบรรดาท่านนั้นหลายพยายามตั้งกายให้ตรงดํำรงจิตให้มันกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธธยาศัย จนกว่ายถ่งวาระที่ท่านเห็นว่าสงควรควรจะเลิกสวัสดี